ก็สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะฮะก็วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยในเรื่องของ นะครับ การเขียนทศนิยมในรูปกระจาย วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ นะครับ <coughs> อ่ะเรามาดูกันนะครับเราไม่รีรอนะฮะก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไม่ยากมากนะครับแต่เรารีบทำแล้วก็ รีบจบกันดีกว่านะครับวันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่องของการเขียนทศนิยมอยู่ในรูปของการกระจายนะครับรูปกระจายนั่นเองเรามาดูกันครูบินจะยกตัวอย่างข้อที่ ข้อที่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 สองก่อนแล้วกันนะครับข้อที่สองนะเรามาดูนะครับ เริ่มต้นที่หลักนี้ก่อนเลย ตัวนี้ข้างหน้าจุดเนี่ยเราจะเรียกมันว่าหลักอะไรครับ หลักหน่วยถูกไหมครับอันนี้เราเรียกมันว่าหลัก หลังจุดตัวแรกเราเรียกว่าหลักส่วนสิบถูกไหมครับและตัวที่สองนะครับก็คือเป็นหลักส่วน ร้อยนะครับอ่ะครูบินจะเริ่มเขียนแล้วนะครับก็เริ่มเป็นหลักหน่วยก็จะเป็นศูนย์ธรรมดานะครับบวกด้วยหลักส่วนสิบก็จะเป็นอะไรหลักส่วนสิบก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับเพราะว่ามันคือหลังจุดตัวแรกใช่ไหมครับเลขหนึ่งตัวเดียวนะต่อไปเลขห้ามันคือหลักส่วนร้อยก็จะเป็นอะไรบวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เรียบร้อยแล้วครับข้อแรกครูบินทำเสร็จแล้ว อ่ะมาดูต่อนะครับ ครูบินจะยกตัวอย่างข้อที่นี่อีกข้อหนึ่งแล้วกันแล้วที่เหลือนักเรียนทำเองนะ ก็ไม่ยากมากนะครับเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนทำได้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับมาดูข้อที่สี่กันอ่าตอนนี้เป็น สิบเจ็ดจุดหกศูนย์เก้า ใช่ไหมครับ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์เก้า ดังนั้นครูบินจะเริ่มเลยนะครับหลักแรกเลขหนึ่งหลักสิบก็เขียนเลยครับสิบ อ่า ต่อไป เลขเจ็ดหลักหน่วยก็คือเจ็ดธรรมดาบวกเจ็ดธรรมดา ใช่ไหมครับต่อไปเลขหกเลขหกอยู่ในหลักส่วนสิบมีค่าเป็น ศูนย์จุดหก นะครับหกส่วนสิบเท่ากับ ศูนย์จุดหก อ่า ต่อไป เลขศูนย์นี่ล่ะอ่ามันอยู่ในหลักส่วนร้อยใช่ไหมครับ มีค่าเป็นศูนย์ส่วนร้อยหรือ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะมันคือตำแหน่งที่สองใช่ไหมครับก็เลยต้องอยู่อันนี้นะ ต่อไปเลขเก้าอยู่ในหลักส่วนพันถูกไหมครับ เราก็จะใส่เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ เก้า เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าสังเกตดีๆเก้ามันอยู่ตำแหน่งที่สามใช่ไหมนี่ไงเก้าอยู่ตำแหน่งที่สามเห็นไหมครับ โอเคที่เหลือนักเรียนทำเองทำให้ครูบินดูหน่อยนะครับต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อ เมื่อกี้เราเอาจากตัวเลขปกติใช่ไหมครับเรากระจายให้กลายเป็นเอ่อเป็นรูปกระจายใช่ไหมครับตอนนี้เราจะทำจากรูปกระจายให้กลับกลายมาเป็นรูปทศนิยมปกตินั่นเองอ่ะเรามาดูกัน นะครับ ทำข้อที่หนึ่งก่อนเลยเดี๋ยวครูบินจะนำไปดูสักสองข้อเหมือนเดิมนะครับ ข้อที่หนึ่งอ่าตัวแรกก่อนเลยสี่ร้อยเห็นไหมครับครูบินเขียนเลยสี่ร้อย หลักร้อยใช่ไหมสี่นี้อยู่ในหลักร้อยก็เป็นสี่ร้อย ต่อไปหลักสิบมีไหมไม่มีใส่ศูนย์ หลักหน่วยมีไหมไม่มีใส่ศูนย์ ต่อไป ศูนย์จุดหนึ่ง นี่มันคือหลักอะไร อ้าวครูบินผิดนักเรียน ผิดผิดตรงไหนครับมาดูตรงนี้ครับ ขออนุญาตนะขีดทิ้งเลย ครูบินไม่มีลิควิดนะครับเดี๋ยวครูบินต้องซื้อมาก่อน มาดูใหม่เอาละเอาใหม่ครูบินพลาดเมื่อกี้สี่ร้อยตัวเนี้ยก็คืออยู่ในหลักร้อยถูกไหมครับครูบินเขียนเลขสี่ก่อนเลย อ่าถูกต้องต่อไปหลักสิบไม่มีแต่ว่าหลักหน่วยเนี่ยมีครูบินตามองไม่ค่อยดีนะครับหลักสิบไม่มีให้เราใส่อะไรเลยครับ ใส่ศูนย์แต่ต่อไปจะเป็นหลักหน่วยถูกไหมครับก็เป็นเลขเก้าใช่ไหมฮะ เลขเก้าเนี่ยมีนะครับเราก็ใส่เลยเลขเก้า เลขเก้าธรรมดานี้เลยเห็นไหมครับ ต่อไป ก็หลังจากหลักหน่วยปุ๊บก็ต้องเป็นหลักอะไรหลังจุดแล้วเป็นหลักที่อยู่หลังจุดแล้วคือหลักส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันใช่ไหมครับหลักส่วนสิบก็คืออันนี้ใช่ไหมครับหลังจุดตัวแรกก็ใส่อะไรเลยจุดหนึ่ง อ่า หลังสิเอ่อส่วนร้อยล่ะหลักส่วนร้อยก็จะเป็นเลขอะไรต่อมาเลขหนึ่งต่อมาแล้วก็ใส่ต่อเลยเลขหนึ่ง เรียบร้อยแล้วข้อหนึ่ง อ่า ต่อไปนะครับเราจะมาดูกันในข้อต่อไปข้ออะไรดี อ่า ข้อแปดละกันอ่ะครูบินจะนำข้อแปดนะ ข้อแปดนะเรามาดูกันหลักไหนมากที่สุดอันนี้หกสิบอันนี้แปดอันนี้ส่วน ส่วนสิบอันนี้ส่วนพันอันนี้มากสุดใช่ไหมครับอันนี้หลักสิบนะครับโอเคครูบินเริ่มต้นที่หลักสิบก่อนเลยเป็นเลขหก ถูกไหมครับต่อไปหลักสิบก็ต้องเป็นหลักหน่วยถูกไหมครับหลักหน่วยก็คือเลขแปดครูบินก็ใส่เลยเลขแปด ต่อไป พอหลักหน่วยเสร็จปุ๊บก็เป็นหลังจากนั้นก็จะเป็นจุดแล้วใช่ไหมจะเป็นหลังจากหลักหน่วยก็จะเป็นหลักส่วนสิบแล้วใช่ไหมครับก็ต้องเติมจุดก่อนถูกไหมครับอ่ะมาดูต่อหลักส่วนสิบเลขอะไรเลขเจ็ดเห็นไหมครับผมก็ใส่เลยเลขเจ็ดหลักส่วนสิบต่อไปเป็นหลักส่วนร้อย ส่วนร้อยมีไหมหึไม่มีมีส่วนพันเลยทำยังไงอ่ะถ้าไม่มีส่วนร้อยทำยังไงครับ ใส่ เติมศูนย์ไปเลยนะครับในหลักส่วนร้อยมันไม่มีใช่ไหมแล้วก็ต่อไปในหลักส่วนพันก็คือเลขอะไร เลขเจ็ด จบแล้วครับง่ายๆแค่นี้เองก็ฝากนักเรียนด้วยนะครับอ่าจะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับกิจกรรมที่สี่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้อหนึ่งและก็ข้อสองนะครับโอเคขอบคุณครับ